วันนี้เราจะมาดูอะไหล่ของ Mototec นะคะ จะอธิบายของ Mototec QD0304 หรือว่า QD0304 plus นะคะ แป้นของเขาจะเป็นกันสั่นนะคะ แล้วก็หัวบอลของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ ปกติแล้วอ่ะมันจะมีอะไหล่ตัวนี้ทุกคน จะมีแบบกันขโมยนะคะ ตัวนี้กันขโมยเขาก็จะมีไม้ไอติมด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีแบบหัวบอลธรรมดานะคะ เป็นแบบหมุนเองธรรมดาแบบนี้ ส่วนขาก็จะมีแบบยึดกระจกแล้วก็ยึดแฮนด์นะคะ อ่ะ เวลาทุกคนใช้ใช่ไหม มันจะขันตรงนี้นะคะสำหรับบอลกันขโมย ก็จะขันแบบนี้ออกมาใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าบางคนใส่ไม่เป็นอ่ะ ถ้ามันโต้ลมอ่ะ คอมันก็จะตกนะคะ คอมันก็จะตก เห็นลูกค้าส่วนมากบอกว่าคอมันตกกัน เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะ มันมาใหม่ตัวอะไหล่ของมันอ่ะทุกคน นี่นะคะ เวลาใส่เนี่ย มันใส่แบบนี้ แล้วก็ขันเข้าไป นี่นะคะ เนี่ย แล้วเราก็ยึดได้เลย เนี่ย เวลาขันมันขันอย่างนี้ไม่ใช่ใช้มือหมุนนะคะ มันต้องใช้ตัวนี้ขันนะทุกคน ถ้ามือหมุนอะมือหมุนคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือแขนธรรมดา เขาเรียกแขนบอลนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกแบบหนึ่งนะคะ แขนบอลใหม่นะคะ อันนี้คือแขนบอล LK นะคะ จะมี2แบบ ก็คือจะมีแบบกันขโมยนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแขนธรรมดานะคะ ตัวนี้จะสั้นกว่าของ Mototec ค่ะ ตัวนี้มีความยาวนะคะ 7 เซนนะคะ ในขณะที่ของ Mototec นะคะ จะมีความยาว 9 เซนนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีปุ่มข้างในนะคะ มันจะล็อกได้แน่นกว่านะคะ มันจะไม่ขยับเวลาโต้ลมนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะว่าใส่แบบไหน อ่ะ เอาบอลกันขโมยก่อนนะคะ เขาจะมีตัวนี้ให้เราอ่ะหมุนเข้าไปนะคะ เพื่อขันออกนะคะ เนี่ย หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ แป้นเข้าไปนะคะ แป้นใช้ได้กับ 03 กับ 04 พัดนะคะ แล้วก็ขา กระจกหรือขาแฮนด์ที่เป็นหัวบอลแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป แป๊บนึงนะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อกให้มันแน่นค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ก็จะล็อกได้แบบนี้เลยนะคะ ใครจะเปลี่ยนเป็นยึดแฮนด์ก็ซื้อแบบแฮนด์ไปนะคะ แต่ที่บอกก็คือเนี่ย ถ้ามันเป็นหัวบอลแบบนี้ คือจะต้องซื้อแขนไปด้วยนะคะทุกคน แขนบอลเลือกเลยว่าชอบยาวหรือว่าชอบสั้นนะคะ จะเปลี่ยนก็ หมุนออกมานะคะทุกคน เปลี่ยนก็หมุนออกมา อะไหล่มีหลายตัวมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการยึดก้านกระจกนะคะ นี่ ตัวนี้เลยนะคะ ยึดก้านกระจก เวลาทุกคนติดก้านกระจกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นกระจกนะ แล้วอันนี้คือก้านกระจกนะทุกคน เราก็ติดเข้าไปแบบนี้นะคะ มันก็จะมีตัวยึดก้านกระจก แขนบอลนะคะ แล้วก็แป้นของ QD03 หรือว่า 04 พัดนะคะ หรือว่า QD03 04 ธรรมดานะคะ ติดได้แบบนี้เลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ที่บอกก็คือยึดรูกระจก แต่ว่ามันจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ แบนๆ อันนี้ยึดรูกระจก 10 มม.นะคะ หรือว่า 10M นะคะ รูน็อต M10 นะคะ สามารถยึดตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นแท่นนะคะ ให้เราใส่แขนเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุน ใส่แขน แล้วก็ยึดกับแป้นนะคะ หรือว่าใครที่มีพวกกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถยึดได้แบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็ยึดรูกระจกของเรา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ายึดรูกระจก นี่นะคะ เนี่ย รูน็อต M10 นะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย เนี่ย เวลาลูกค้ายึด เนี่ย ใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็อะไหล่อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้มันจะเป็นน็อตอุดรูกระจกนะคะ M10 หรือว่าขนาด 10 มม.นะคะ ตัวรูน็อต ส่วนหัวมันประมาณ 25 นะคะ มม.ก็คือเอาไว้หมุนกับรูน็อตกระจกนะคะ เนี่ย หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่แขนบอลเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ยึดกับกระจกนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบติดกระจกมองข้างนะคะ ก็สามารถติดเปล่าๆแบบนี้ได้เลย แต่ก็คือจะต้อง มี หัวบอลน็อตรูกระจกนะคะ แล้วก็แขน แล้วก็แป้นที่เป็นของ QD03 หรือ 04 หรือว่า 0304 พัดนะคะ ติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เลือกแขนบอลได้เลยนะคะ มันมี2แบบนะคะ เลือกได้เลย สามารถใช้งานด้วยกันได้ เดี๋ยวทางร้านจะทิ้งลิงก์สินค้าสำหรับตัวอะไหล่ QD0304 หรือว่า 0304 plus ไว้ให้ที่คอมเมนต์ YouTube นะคะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีปลายทางนะทุกคน